ถมสมเด็จพระเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างวัฒน์วรขัตติยราชนารีครับหม่อมหลวงปนัดดา
ตัวแทน
ดิศกุล
ตัวแทนตัวแทนฝ่ายนักร้องฝ่ายชายนะครับน้องตุ้ยนะครับ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะกล่าวก่อนไหมอ่า
กระผมได้รับมอบหมายจากทางคณะกรรมการจัด การแสดงคอนเสิร์ตใน วันนี้ให้กราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่ได้กรุณา มีน้ำใจอันสูงส่ง ช่วยมาทำบุญกัน ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนให้กับทางชมรมครูเก่า ซึ่งเป็นชมรมที่อายุ สามสิบเก้า ปี แต่เมื่อเทียบกับอายุของโรงเรียนก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปีแล้ว ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนหลวงพระราชทานแห่งแรกของสยาม อยู่มาได้ถึงหกแผ่นดิน ซึ่งเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจมาก เป็นหกแผ่นดินของสวนกุหลาบที่ ได้สร้างคุณูปการ ประโยชน์เป็นอเนกอนันต์ให้กับชาติบ้านเมืองโดยศิษย์เก่าเป็นจำนวนมาก ในครั้งนี้ที่คณะกรรมการจัด Rose Melody หรือว่าจะสู่เพลงด้วยความรักด้วยกลีบกุหลาบเนี่ย มีความหมายยิ่งยิ่งและทุกท่านคงจะมีความเพลิดเพลิน กับการได้รับฟังดนตรีอันไพเราะจากนักร้องทุกๆท่าน ซึ่งมีทั้งศิษย์เก่า มีทั้งบุคคลเกียรติยศ จากสถาบันอื่นมาร่วมกันขับร้องเพลงให้ท่านได้รับฟัง กระผม อีกครั้งหนึ่งที่จะขอกราบขอบพระคุณท่าน ที่จัดงานในวันนี้ ซึ่งพอดีมาตรงกับในการ จัดงาน สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในการเสด็จจากไป ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ถือว่าเป็นวัน สัตมวารคือครบหนึ่งร้อยวันที่พระองค์ท่านได้เสด็จสู่สูงสวรรคาลัย ท่านผู้มีเกียรติครับกระผมจะขออนุญาตจบลงด้วย เรื่องสั้นๆนิดเดียวว่าสวนกุหลาบ รักพระเจ้าแผ่นดินมาก เพราะแม้กระทั่ง วันที่ มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตรงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เป็นเรื่องที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้บันทึกไว้ว่า ทั้งครูอาจารย์ทั้งนักเรียนสวนกุหลาบ ต้องการจะไปหัวหินกันเพราะทราบว่าในหลวงรัชกาลที่เจ็ดประทับอยู่ที่นั่น จึงต้องการจะไปช่วยในหลวงรัชกาลที่เจ็ดจากการที่ถูกยึดอำนาจ สิ่งนี้ทำให้คนไทยทุกคนตราบจนทุกวันนี้ ไม่เคยลืมเกียรติยศเกียรติคุณของโรงเรียนหลวงพระราชทานแห่งแรกนี้คือสวนกุหลาบวิทยาลัย ผมกราบขอบพระคุณท่าน ผู้จัดงานดนตรีในครั้งนี้ และได้กรุณาเชื้อชวนกระผมได้มีโอกาสมาร่วม รับฟังดนตรีอันแสนไพเราะที่ผมจะจดจำไปอีกนานแสนนานกราบขอบพระคุณท่านครับ
ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนท่าน มอบของที่ระลึกให้นักร้องรับเชิญนะครับศิลปินนักร้องรับเชิญฝ่ายหญิงครับน้องนุ่นสุบงกตสัตพันธ์คีรีนะครับ ครับ อีกท่านหนึ่งครับนักร้องฝ่ายชายนะครับน้องธีรพัฒน์สัจกุลครับน้องตุ้ยนะครับเป็นตัวแทนนักร้องฝ่ายชายนะครับ ครับขอเรียนเชิญนะครับ พี่มณฑลนะครับเป็นตัวแทนของนักดนตรี ของวงที่สร้างความสนุกสนานให้กับเราวันนี้นะครับขอเรียนเชิญครับพี่ครับ ไม่มีอะไรน้องการแต่ว่าหลังหางเครื่องตอนนี้ครับ ก็กราบรบกวนอีกนิดคือถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะครับ เอ่อเอาอย่างนี้นี่ครับนักร้องเนี่ย แต่ความจริงก็ก็เสียดายถ้านักร้องย่อแล้วก็คุณครูทั้งหมดกี่ท่านยินดีไหมครับจะย่อตัวหมดข้างล่าง
จริงๆภาพจากที่บอกว่าภาพจากกล้องจากข้างบนจากชั้นสองเนี่ยน่าจะเก็บได้หมดทุกท่านครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครู
พี่บอกว่าเราเก็บกล้องจากชั้นสองน่าจะเห็นหมดครับ เห็นไหมพี่เรียนเห็นไหมเห็นเห็น
เอาคุณครูขอโทษนะครับคุณครูครับ
โอ๊คเห็นไหมลูก
คุณครูมา
โอ๊คจากตรงนั้นเห็นก็เห็นไหม
ครับ
เห็นครบทุกคนใช่ไหม
คุณครูจรุนรัตน์บัวอ้อยนะครับ เอ่อจากประธานชมรมเชิญขึ้นมาครับ
อ๋อเอาตรงนี้
กราบเรียนเชิญไทยรัฐ
โอเคเอาเอางั้นไหม
ความ ครับ
อ๋อนี่กล้องคือข้างล่างข้างบนข้างบนโอเค
สุภาพ ผมว่าเขาไม่อยากไม่อยากบังน้องน้องหน้าตาสวยๆหล่อๆขอแค่นิดนึงโอเค
มีครับมี จานเดี๋ยวเอากีตาร์ไปเลย
ครับ ขอรบกวนนักร้องรับเชิญทุกท่านนะครับกรุณาย่อตัวตรงนี้แล้วก็คุณครูกระเถิบเข้ามาแล้วท่านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลจะอยู่ตรงกลางระหว่างครูนะครับคุณครูคุณครูประธานชมรมครูเก่าครับ โอเคนะครับ เชิญตรงนี้นะครับ ขอบคุณนะ เห็นนะ ของเราภาพเราเรียบร้อยย่อตัวก็เป็น
ความน่ารักนะครับของพี่ๆน้องๆศิลปินนะครับที่ไม่ถือตัวเลยนะฮะ
เต้นก็ได้
เรียกว่า นะครับสุดยอด โอเคกล้อง official อยู่ตรงไหนนะครับโอเค เก็บหมดไหมครับ อ่าข้างบนครับทุกคนมองน้องโอ๊คนะครับ โอ้โห ความรู้สึกที่มันบรรยายไม่ถูกจริงพี่ป๋อง
ครับเรียบร้อยนะครับเชิญนักร้องประจำที่ถ่ายรูปเฉพาะนักร้องนะครับ ถ่ายถ่ายรูปเฉพาะนักร้องนะครับขอท่านอื่นลงจากเวทีครับ